สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเด็กๆทำ pop-up สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ
สิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ มีมากมายเลยนะคะ มีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือต้องหายใจได้ ต้องกินอาหารได้ มีการเจริญเติบโต สามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ มีความรู้สึกต่อสิ่งต่างๆ มีการขับถ่ายได้ ออกลูกออกหลานได้นะคะ เช่น คน สัตว์ ไม่ว่าจะเป็นหมา แมว ม้า ปลาหนอนนะคะ รวมถึงต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ มีลักษณะตรงกันข้ามกับสิ่งมีชีวิตนะคะ นั่นก็คือไม่หายใจ ไม่กินอาหาร ไม่ขับถ่าย ไม่เคลื่อนไหว ไม่เจริญเติบโต และไม่สามารถมีลูกมีหลานได้นะคะ รวมถึงไม่มีความรู้สึกต่อสิ่งต่างๆได้ด้วยค่ะ ตัวอย่างก็อย่างเช่นนะคะ เสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า แก้วน้ำ ตุ๊กตา โต๊ะ เก้าอี้ รถทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ต่างๆด้วยนะคะ
วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็จะมีแผ่น pop-up นะคะ พอเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีรูปภาพคุณครูแทรกเอาไว้อยู่ตรงกลางนี้นะคะ นักเรียนก็ดึงออกมาได้เลยค่ะ ส่วนรูปภาพที่ให้ไปนะคะ ก็จะมีรูปกระเป๋าค่ะ เครื่องเขียนค่ะ รถยนต์ค่ะ งู นก ปลา หมี ตุ๊กตาหมี ต้นไม้ และเก้าอี้ไม้ค่ะ
เด็กๆจะเห็นว่า pop-up ที่เด็กๆได้ไปนะคะ จะมี2ฝั่งนะคะ ฝั่งที่เป็นสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะคะ ฝั่งที่เป็นสีฟ้าให้เด็กๆแปะรูปภาพสิ่งที่มีชีวิตนะคะ ส่วนด้านสีชมพูนี้นะคะ ให้เด็กๆแปะรูปภาพสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะ กระเป๋าค่ะ กระเป๋าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะ กระเป๋าหายใจไม่ได้นะคะ ทานอาหารก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นกระเป๋าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ให้เด็กๆลอกเทปกาวสองหน้าด้านหลังออกเลยนะคะ แล้วก็นำไปแปะไว้ที่ฝั่งสีชมพูเลยค่ะ ไม่มีชีวิตค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นเครื่องเขียนนะคะ เครื่องเขียนไม่สามารถหายใจได้นะคะ ไม่ต้องการอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องเขียนเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เด็กๆก็ลอกเทปกาวด้านหลังนะคะ แล้วก็นำไปแปะฝั่งสีชมพู ซึ่งเป็นฝั่งของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ รถยนต์ค่ะ รถยนต์เด็กๆคิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ รถยนต์ก็หายใจไม่ได้ ทานอาหารไม่ได้ใช่ไหมคะ เจริญเติบโตก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นรถยนต์ก็เป็นสิ่งไม่มีชีวิตเหมือนกันค่ะ ลอกเทปกาวเลยค่ะ แปะไว้ที่ฝั่งสีชมพูค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นงูนะคะ งูนะคะ ต้องการอาหารนะคะ สามารถเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้นะคะ สามารถมีลูกมีหลานได้นะคะ ต้องการอาหารต้องหายใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นงูเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ นักเรียนก็ลอกเทปกาวนะคะ ด้านหลังแล้วก็มาแปะฝั่งสีฟ้านะคะ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ค่ะ
ค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพนกค่ะ นกเป็นยังไงคะ มีชีวิตไหมคะ นกหายใจก็ได้ ทานอาหารด้วยนะคะ บินได้ด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนกเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ ลอกเทปกาวด้านหลังออกนะคะ แล้วก็นำไปติดไว้ที่ฝั่งสีฟ้าค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นปลานะคะ ปลา นะคะ ต้องหายใจนะคะ ต้องการอาหารนะคะ สามารถว่ายน้ำเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้นะคะ เพราะฉะนั้นปลาเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ นักเรียนก็ลอกเทปกาวด้านหลังนะคะ แล้วก็นำมาแปะที่ฝั่งสีฟ้าได้เลยค่ะ
ต่อไปนะคะ ภาพหมีค่ะ เด็กๆคะ หมีมีชีวิตไหมคะ ค่ะ หมีก็เป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ เพราะว่าหมีทานอาหารด้วยค่ะ เดินก็ได้ วิ่งก็ได้ใช่ไหมคะ ลอกเทปกาวด้านหลังออกเลยค่ะ แล้วก็นำมาติดไว้ฝั่งสีฟ้าค่ะ มีชีวิตนะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตุ๊กตาหมีค่ะ ตุ๊กตาหมีไม่ต้องการอาหารนะคะ ไม่ต้องหายใจนะคะ เพราะฉะนั้นตุ๊กตาหมีเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เด็กๆก็ลอกแผ่นกาวด้านหลังนะคะ แล้วนำไปแปะที่ฝั่งสีชมพูได้เลยค่ะ นี่นะคะ
ต่อไปนะคะ เป็นภาพต้นไม้ค่ะ ภาพต้นไม้ ต้นไม้เจริญเติบโตได้นะคะ ต้องการอาหาร อาหารของต้นไม้คืออะไรคะ แร่ธาตุ น้ำ ใช่ไหมคะ อากาศ เพราะฉะนั้นต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ นำไปติดไว้ฝั่งสีฟ้าได้เลยค่ะ
ค่ะ อันสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นเก้าอี้ไม้นะคะ เก้าอี้ไม้นะคะ เป็นการนำมาต้นไม้นะคะ มาทำเป็นเก้าอี้ไม้นะคะ พอมาทำเป็นเก้าอี้ไม้แล้วจะไม่มีชีวิตนะคะ เพราะไม่ต้องการอาหาร ไม่ต้องการหายใจแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเก้าอี้ไม้จะเป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ก็นำมาติดที่ฝั่งสีชมพูเลยค่ะ ค่ะ ป๊อปอัพสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ เด็กๆลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ